โอเค
คักบ่คักบ่คือสูงขนาดเลย
ได้แล้ว
บ่ได้หักลงบ่
สบายดีจ้าป้าลุง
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 มันแต่ว่าก็จะอยู่ส่งต้องมันมาพี่น้องมาพี่น้องกัน
สบายไปวัด ไปวัดเด้อ
กินโลดบานใครกินข้าว
ไปวัดเด้อ
ไปอยากกินข้าวกินเด้อ
อยากกิน
มากระทินมาลง
กินหน่อย กินเพชรมองกินหมดแล้ว
มันกินบ่ได้เดี๋ยวนะ
กินหมด
ตั้งเอาลายน้ำ เออเอาน้ำมันน้ำมันจะนัวทอง มีน้ำเนาะ โอ้ยตอนเขากินหมด
กินหมด
แซ่บเนาะหวาน ไม่น้ำกินละแซ่บมันทอง
แม่บอก
มันมีน้ำเนาะ
บุ้งคือค่ะ
ผักบุ้งมันมีเนาะ กับข้าวมันบ่ฮ้อนท้อง
คนบ้านเขาแกะเป็นอันนี้
แม่อยากกิน
เมื่อยเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย งานให้น้ำเย็นมาแม่กินดีกว่านางทอเอ้ย
เอาอย่างก็
น้ำเย็นอีกเหลือก็นม เป็นบกหกนะ
โคตรเลย
เอามาคนละกระป๋องเด้อ
จะปอง
เนี่ยเดี๋ยวก็เอาปองหนึงเอาหวานไอติมเด้อ หอมเด้อ มากินแล้วลูก อยากกินอะไร
มันนี่สิแกะให้
โอ้ย
บ่ได้กินนะบ่ได้กินไปได้
สบายดีลุงป้าเด้
อะไรดีแล้ว
เบิ่งป้าสกินหมกนะ
เป็นวัด
เป็นวัดน้องเป็นหลานไป ต้นหอมคนสวยเขาว่าเนาะ งามเนาะว่า
งามแต่นอนเป็นเมืองกับเป็นซังเป็นซัง
เนาะ
กินไปหน่อย
แล้วก็ผมน้อยๆ คือผมเองนั่นแหละ
มันลอยเรืออยู่โค
อันพออีน้ำหวานอันหนหวยอยู่ จะได้รถไวๆอยู่เอากระเลนดีรถกันแล้วก็ได้บอกเขาอยู่ ว่าน้ำหอมเวลาได้ก็สิพาเนาะ นุ่มหอม แซ่บเนาะว่า ยากันเย็นหมดแล้วว่ะ
อะไรของ
ต้นหอม ไปกินคนละ
พี่เจ้านี่มันเปียกเปียกมันนอน
ลายกินยาแล้วเจ้า
เห็นมันทุกคนบ่นะ นัดเอ้ย เออเฮ็ดเอามาให้เอ้ยหวานน่ะเด้อน่ะเด้อดอกน่ะ
อืมทำก่อนเลย
นี่บ่
เอาละ
ข่อยกำลังว่าสิกินคักๆมาผัดผ่านไปเจออันน่ะ เจอสุกี้พวกเจ้าอะไรกับกินข้าวนี่เลยอิ่มบัดนี้ เลยอันตำหุ่งก็เลยอ้างว่าง คิดเอาเมื่อนี่เด้อสิคักๆเบิ่งว่าใส่หอยหยวกใส่หอยหยวก
แม่เว้ากันแต่เช้าเนาะ
อืม อืมจ้ะ
ยัง
แล้วเอาที่มันมาแนบเลย
อืม
ลม
อันไปบ้าน
ขอบใจ
ยัง
เออทอง
แกะ
แกน้องของเจ้าเด้ใช้ของเจ้าอ่ะแกกินแกกิน พ่อบ่มีบ่ สีเขียวอะไร ให้กินคนละกระป๋องกระป๋องหมดเอากิน ลุยเด็กๆอะไรผมเขาคืองอกทอง
อืม
บ่แม่น <laughs> ในมากระถิน
แหนมาเห็น
<laughs> กินกิน เดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งสภาพพอจะเราจะน้อยเนาะ
เรามาขอเล็กตะปูเนาะไอ้นัดเนาะ
เออเฮาลืมจังพอเนาะเออกระบาบเรา
อันนางทองไปซื้อยาแหละหาเขานอนหลินน้ำไอ้นัด
ให้เราอยู่บ่แหละให้เราบ่เลย
เบอร์เราว่าบ่มี
ไก่ไม่ใช่วันนี้กระปูวันนี้กระปู
เออเวียดมาเอากระปูเลย
ฮะ
ตะปู
เวียดมาเอากระปู
เมาอยู่ไสเหยียบเอากระปู
เอาข่อยก็เห็น
เอาตะปู
ข่อยก็เห็นเวียดมาเอากระปูเลย
เออ <laughs> ต้นหอมเว้าเลยกะ
ไม่ใช่ต้นหอมเออนะมันมาเอากระปูในใส่
อืม
มันได้เห็นบอดนะ ของข่อยข่อยไปใส่แหละ
เป็นตะปูเก่า
ภูเขา
โอ้โห เนาะ
ภูเก่า
เออใช่ แต่กระปูเก่า
ไปวัดมาพี่น้องเอ้ยไปทำบุญมา แซ่บเลยนางเอ้ย คือว่าเด้อสิเฮ็ด ขามเปียกเนาะเจ้าท่า แซ่บเนาะท้องเนาะมันมีน้ำเนาะ กินบ่เข้าหาท้อง กินรส หอยก็แซ่บนะ หุงเอาข้าวเด้อมื้อแลงหุงเอาก็ได้ข้าวเนาะ กินข้าว
อันนี้หอยอย่าง
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่โลด
หอยเชอรี่
อืมแซ่บ กินน่ะ
พอซื้อไปกับซองกองสิหา
คนกินลาบ ฮะ
ซื้อเอาบ่
อืมตรงกองที่มาเดี๋ยวเรา คือตลาดเมื่อวานเนี่ย
เห็ดหอมมันสิล่มนางทอง
มีอะไรหอมเอ้ย ไงเราบ่ให้บ่ อืม น้ำคือน้องเหิง
ลบลบ
คอยในหลายว่าเจ้าล่มเนาะ
อันนี้ ในนั่นน่ะ
เล่นมาหวานอ่ะ
ไอ้บอลจบสี่คน
ที่บอกเขาเป็นน่ะ
เว้าเก่งๆต้นหอมหน่อยครับ
เขาพวก
เว้าได้เบิดมือ
เขา ไปเอาหมักที่น้ำข่อยอะไรยันหาย
อืม
ยันผันมาหายแน่แน่แถกแน่ กันหายอยู่
อืม
เขาอุ้มมันออกมา
เขาก็จะคือจ้าน้อง เราเป็นน้อง
ทองพันแลนปะมัน
เราเป็นน้องเด้อ
อีทองว่าอันนะคะว่ามาเอาอีหอมในเลยแล้วเขาบอกว่าเอาคนก็เอาออกมาแล้วเขาก็ออกมา
คือจ้าน้อง เนาะหวาน กินได้นะหวาน หิวเก่าก็มาหากินอย่างโตก็ แต่เช้าบ่นี่พ่อ
มันว่าหอมเจ้าเที่ย
อืมโอ้แต่เช้าพบกันผมบอก
อืม
คือกันนั่นน่ะ
เอาให้แม่ในบ้าน
เขาน้องไงอืม มันจังกันนะกัน หมดบ่เข้าดีแล้วมันหมดฮะ
มันบดซะมันจะหนึ่ง
อืม เด้เอ้ยหวานก็สิกินเลย
มันก็แซ่บแบบเนาะ
อืมกินโลด หุงเอามาแรงเขาเลย
ไอ้พวกบอกให้
ให้ เจ็บไปบ่ให้เลย
อืม
แต่จะอยู่ห้องป.4 เปียเปียเปียและ
แล้วกูก็บ่ให้ใหญ่เลย
อืม
อืม
โอ้ไงบ่
เย็นมีแห้งได้นั่นจ้ะ
เออ พาเลยไปโรงเรียนได้
บอก
แบบ
ไปเรียนอนุบาลบ่
อนุบาลเนี่ย
อนุบาลน้ำผึ้ง
หนึ่งหรือสอง
อนุบาลน้ำผึ้ง
สองหรือสาม
อนุบาลสองเนาะ
เออ
มันบอก
บางสอง
สองน่ะ
สองสอง
หอมเราบังสูตรดูหอม เราไปหน่อยพังไว้
เราด้วยวันจูดเนาะเราให้ป้าฟังเราเนาะ
ต้องหนึ่งช่องเราเลย
ด้านหนึ่งสาม
อะโกยสองสองสี่
สองสองสี่
ด้านสามสี่
สองสามหก
สองสามหก
อืม
สองสี่แปด
อืม
สองสี่แปด
สองห้าสิบ
สองห้าสิบ
อืม
สองหกสิบสอง
สองหกสิบสอง
สองเจ็ด
สองเจ็ด
14
สองสิบ
<laughs>
14
14
สองแปด
สองแปด
16
หก
สองเก้า
สองเก้า
แปด
18
สองสิบ
สองสิบ
30
เป็นเช้า
เช้า
วันเสาร์
เออ ได้แล้วเป็นเช้า
คอยหลับกอไก่
นะ
ลองเอาดู
คอยอยากหลับ
เราโดเราโดเราโดเรา
กอไก่
กอไข่
ขอไข่ คอควาย
กินโดดมาเลย
งองัว
งองัว จอจอ
สอเสือ
สอเสือ
สอสร้าง
สอสร้าง
นอนนุง
นอยุง
ตัวเล็ก
นอเด็กเสียปาก
อืมมันสิเว้าเอง
อย่าปาก เพิ่นสิเว้าเองเพิ่น
เออเบ้าเอง
เขาสร้าง
เบ้าเลยไหม
อย่าปากเพิ่นว่าเพิ่นสิเว้าเองพี่น้องเอ้
ไหวปะ
เขาสร้างอะไรกันยังบัดนี้
ย
ดูดิ
ส ลอเด็ก ตอตา
ต่อ
ฮอผึ่ง
ทอทง
ฮอพุน ฮอผู้ฮอไพ วอแมวยอยาลอลาดาลอลิงวอวีฮอหาดอโอฮอเฮือน
เออ ลูกก็ได้พี่น้องกับลูกก่อนเบิ่ง
รอละครั้งบ่แม่นรอระดา
ลอละคัง
โลละครั้งก็มีบ่ คนลาวก็มีแหละ
แม่น
เออมีโลละครั้งเลยนี่
รอฮันลี่แล้วก็รอนำมาลา
นั่น เออ เขามีหลานแล้วลูกเจ้าหน่อยเพื่อนนั่นเพื่อนนี่แหละ
รอละครั้งรอลิง
ว่าใครนะ
แต่ว่า อันนั้นโรงเรียนผึ่งตอนเขาเรียนกา อันเอิ้นรอลดา
ว่าผมจะบ้า ว่าผมจะเป็นตะวัน
แต่ว่าโรงเรียนเขาเอิ้นรอละครังเดี๋ยวนี้
แม่น
นอนไหมห้องไปนะ
เพนเทมเด้อ
เบิ่ง
หอมพี่ชิมากวบเด้อเตรียมกวบเด้อ
ฮะ
มันชิมาเดี๋ยวได้อีก1 นาที
<laughs> เบิ่งต้นหอมพี่น้องอ่ะ อืม
อีก1 นาทีเข้าไปกวบเข้าไป
อาหาร
ยังนะ
เจ้าก็ให้ลูก
พี่
นะ
พี่เข้าไปกวบ
เออแม่มึงลูก
เขาก็บอก
แต
เอานางอันนี้
นแตน
บ้าเลย
แต่ นี่ก็
เออหนา
โอ้โหยังไม่
ขา
ลินเอซ่าเปิด
บอก
แตนมัน
กล้องลินเอซ่าโอ้
แตนมันดิ
แม่บอกเบิ่งมันก็เบิ่งเนาะ
เจ็บเลย
บ่
มือใด
เจ็บแฮงบ่
โอ้คนไปนั่ง
น่ะน่ะน่ะเฮ้ย
โอ้ยอีเวเอ้ย
คอยกับจับเรียมมันนี่มันกับแจ๊ดตอดโคลด
โอ้น้องนัดนี่เนาะ หอมหอมลาลุงป้าเด้อลูกลาไปก่อนเด้อลุงป้าสิ
ลาไปก่อนเลยดูป้า
ทุกย่าจ้าลูก เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย